แบ่งกันไป
เอาตั้งใจว่าตามอุกาสะ
อุกาสะ
กาลุญยังกตวา
กาลุญยังกตวา
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสห
ศีลานิ
ศีลานิ
เกทโนพันเต
เกโนพันเต
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สรณะสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สรณะสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปี
ตาติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สรณะสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตั้งใจสมาทานศีลเด้อ ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าดังๆตาม
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยามหังวาทามิตังวะเทหิ
กาสะมะพันเต
กาสะมะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปี
ตติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา
ปานาติปาตา
เวรมณี
เวรมณี
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณี
เวรมณี
อพรหมจริยา
อพรหมจริยา
เวรมณี
เวรมณี
มุสาวาทา
มุสาวาท
เวรมณี
เวรมณี
สุรา
สุรา
เมรยะ
เมรยะ
มัชฌะ
มัชฌะ
ปะมา
ปะมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิกาละ
วิกาละ
โภชนา
โภชนา
เวรมณี
เวรมณี
มาละ นัจจา
นัจจะ
คีตา
คีตะ
วาทิตา
วาทิตะ
วิสุกา
วิสุกะ
ทัศนะ
ทัศนะ
เวรมณี
เวรมณี
มาลา
มาลา
คันทะ
คันทะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนฐานา
วิภูสนฐานา
เวรมณี
เวรมณี
อุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหาสยนา
มหาเสนา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตรูปะ
ชาตรูปะ
รัชตา
รัชตะ
ปฏิคหนา
ปฏิฆานา
เวรมณี
เวรมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
เอากราบลงสามครั้งสำเร็จเป็นสามเณรเรียบร้อย ต่อไปก็ตั้งใจอุปสมบทยกเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาสืบต่อไป เอาเอาบาตรเข้ามาบัดเอาบาตรมาถวาย เอาหัวออกมาเลยหัวหนักเออ เอา ตั้งใจว่าตาม อุกาสะ
กาสะ
การุญยังกัตวา
การุญยังกัตวา
นิสยัง
นิสยัง
เทธโนพันเต
เทนโนพันเต
มะยังพันเต
มะยังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามะ
ยาจามะ
อุปัชฌายโย
อุปชาย
โนพันเต
โนพันเต
โหทะ
โหทะ
อุปัชฌายโย
อุปชายโย
โนพันเต
โนพันเต
โหทะ
โหทะ
อุปัชฌายโย
อุปชายโย
โนพันเต
โนพันเต
โหทะ
โหทะ
ปฏิรูปัง
สัมปติฉามิ สัมปติฉามิ
สัมปติถามิ
โอปายิกัง
สัมปติฉามิ
สัมปติถามิ
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สัมปติฉามิ
สัมปติถามิ
เอาตั้งใจว่าตามต่อไปอัจฉตะเค
อาชาตะเก
ทานิเถโร
อานิเถโร
ไมหังพาโร
ไมหังคาโล
มะยัมปี
ไมยัมปิ
เถระสะภาลา
เถระสะภาลา
อัจฉตะเค
อาชาตะเก
ทานิเถโร
อานิเถโร
ไมหังพาโล
ไมหังคาโล
มะยัมปี
ไมยัมปิ
เถระสะภาลา
เถระสะภาลา
อัจฉตะเค
อาชาตะเก
ทานิเถโร
อานิเถโร
ไมหังพาโล
ไมหังคาโล
มะยัมปี
ไมยัมปิ
เถระสะภาลา
เถระสะภาลา
เธอได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วยขอให้เราเป็นอุปัชฌาย์อุปัชฌายะแปลว่าผู้เพ่งดูโดยตนังคือเพ่งพินิจพิจารณา ดูความสมควรหรือไม่สมควรโดยหน้าที่เป็นผู้รับรองเธอนำเข้าสู่หมู่สงฆ์ เราพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงได้รับว่าปฏิรูปังแปลว่า โอ โอปายิกังปาสาธิเกนะสัมปาเทหิขอเธอจงยังปฏิบัติตนให้เป็นที่เลื่อมใสเถิดเธอได้กล่าวคำรับเป็นธุระภาระของกันและกันมีคำว่าอัจฉตเคธานิเถโรเป็นต้นแปลความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระคือว่าต่างฝ่ายต่างเอาภาระธุระของกันและกันมีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดากับบุตรเพราะการเกิดครั้งนี้เราเกิดในบวรพุทธศาสนา เกิดครั้งแรกเราเกิดจากบิดามารดาก็สมมุติให้เราเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ตามชื่อของตน ทีนี้เราเกิดในพระพุทธศาสนาพระอุปัชฌาย์เป็นพ่อสีมาเป็นแม่มีพระกรรมวาจาจารย์พระอนุสาวนาจารย์ตลอดถึงพระคณะปุรกะเป็นสักขีพยาน ในการสมมุติเธอให้เป็นภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาตามวินัยบัญญัติและพุทธบัญญัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามกฎหมายบ้านเมือง ของประเทศไทยคือมติมหาเถรสมาคมก็ดี บัญญัติหรือเทศพระราชบัญญัติของพระพุทธศาสนาเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเข้าใจเข้าถึงในเรื่องเหล่านี้เพื่อปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยและกฎหมายบ้านเมือง เมื่อเราเกิดในพุทธศาสนาจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสวดเป็นภาษามคธ ดังนั้นพระอุปัชฌาย์มีหน้าที่ตั้งชื่อเธอว่าพระ ชื่อยังกับ
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
พระ
รูปเนี่ยรูปเนี่ยใหญ่
ติปัญโย
ก็คือ
เอา จำไว้กัน
คือที่เรา
เอาทั้งสอง
คือคือ
อืม พระธนายุทธ มีฉายาว่าโชติปัญโย พระ สมคิด มีฉายาว่าจันทสาโร เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนโมสิเธอชื่ออะไร เธอก็ตอบว่าอหังพันเตโชติปัญโยนามะอหังพันเตจันทสาโรนามะ เมื่อพระกรรมวาจารย์สวดถามว่าโกนามเตอุปัชฌายโย อุปัชฌาย์ของเธอชื่ออะไรเธอก็ตอบว่าอุปัชฌายโยโนพันเตอายสมาอะมโรนามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญอุปัชฌาย์ของข้าพเจ้าชื่อว่าท่านอมระ อมระก็แปลว่าเทวดาเพราะฉะนั้นเธอก็เป็นลูกของเทวดาก็จงตั้งตนให้เป็นลูกเทวดา คำว่าเทวดาก็คือพรหมมีเมตตาธรรมทำความคุ้มครองโลกไม่ใช่เทวดาอยู่เยอะสุขสบายเทวดาก็ต้องบันดาลให้พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อไปจะได้บอกบาตรบอกผ้าไตรจีวรให้เธอรู้ว่านิบาตนี้ผ้าสังฆาตินี้ว่าอันตราสงอันตราวาสของเธอเพื่อใช้ในจิตอธิษฐาน บาตรเราก็ต้องอธิษฐานผ้านุ่งผ้าห่มเราก็ต้องอธิษฐาน ไปพินทุอธิษฐานอย่าให้เลยมันจะเป็นผ้านิสกิยปาจิตีต่อไป ปัทมังอุปชังกหะเป